จากคลิปที่แล้วที่ผมไปตะลุยร้านหนังสือกว่า สิบสอง ร้าน เพื่อที่จะตามหานิยายมุมมองนักอ่านพระเจ้าพิมพ์หนึ่งนะครับสำหรับใครที่ยังไม่ได้ดูนะครับย้อนกลับไปดูคลิปที่แล้วได้นะ เพราะว่าคลิปนี้เนี่ยจะเป็น part ต่อของคลิปที่แล้วนะครับซึ่งสำหรับใครที่ยังไม่รู้นะครับว่าเฮ้ยคุณซาโยพิมพ์หนึ่งนี่มันมีอะไรบ้างนะครับนี่เดี๋ยวผมเอาให้ดูผมแกะมาเรียบร้อย นี่นะฮะพิมพ์หนึ่งนะครับก็จะมีนี่เลยทุกคนเป็นแบบอ่าผมจะเรียกว่าอะไรเดียเป็นตัวละครกระดาษแบบ die-cut นะครับนี่ก็จะเป็นแบบนี้เลยเนี่ยอันนี้ก็จะเป็นตัวละครในเรื่องนะครับแล้วก็ยังมีนี่อันหนึ่งอ่าอันนี้นี่ก็จะมีแบบพวกโปสการ์ดต่างๆเนี่ยมีสามใบแล้วก็นี่อันนี้นี่คือเฟี้ยวเลยเขาเรียกว่าการ์ด character ตัวละครนะครับเนี่ยอันนี้นี่คือสวยมากนะทุกคนซึ่งตอนนี้เนี่ยผมอ่านไปเล่มหนึ่ง สอง สามและตอนนี้กำลังอ่านเล่มสามอยู่นะครับเนี่ยอันนี้ก็จะมีการ์ดตัวละครเห็นไหมซึ่งทุกเล่มเนี่ยจะมีหมดเลยนะครับกับไอ้นี่อีกอ่ะโปสการ์ดโปสการ์ดเนี่ยเล่มสองกับเล่มสามที่ผมแกะดูเนี่ยจะให้มาแบบเล่มละสามใบนะซึ่งโปสการ์ดก็สวยเลยทุกคนเหมาะสำหรับสายสะสมเรื่องนี้โดยเฉพาะเลยนะทุกคนซึ่งผมก็ไปตามมาแล้วทุกเรื่องทุกเล่มนะครับแต่ประเด็นเลยคือคลิปนี้เนี่ยมันมีเหตุการณ์ที่ทำให้ผมที่จะสะสมเรื่องนี้เนี่ยสำเร็จ complete ไปอีกขั้นหนึ่งนะครับนี่ก่อนอื่นต้องขอเกริ่นก่อนว่าผมเนี่ยมีทุกเล่มพิมพ์หนึ่งแล้วนะทุกคนยกเว้นเล่มหนึ่งนะครับซึ่งเล่มหนึ่งก็อย่างที่ทุกคนรู้กันจากคลิปที่แล้วนะครับว่าราคา resale มันโคตรแพงเลยนะครับ พันเก้าร้อย นะใน Shopee ถึงผมจะอยากได้อยากสะสมแค่ไหนเนี่ยผมก็คงไม่บ้าที่จะซื้อมันในราคา พันเก้าร้อย ใช่ไหมทุกคนจากเล่มปกตินะครับสองเก้าห้า ถ้าผมไม่ใช่เศรษฐีดูไบหรือว่าเจ้าของบ่อน้ำมันเนี่ยผมก็ไม่คิดที่จะซื้ออยู่แล้วแหละเล่มบ้าเลยนะครับตั้ง พันเก้าร้อย เนี่ยวันนี้เลยวันที่ผมอัดคลิปเลยนะวันนี้เนี่ยผมไปทำธุระแถวนี้มาซีคอนศรีนครินทร์ใช่ไหมซึ่งก็ตาม step ครับเวลาไปห้างหรือว่าไปอะไรพวกนี้เนี่ยผมก็ชอบไปเดินพวกร้านหนังสือนู่นนี่นั่นนะครับซึ่งที่แรกที่ผมไปเนี่ยคือร้านยาร์กช็อปทุกคนจริงๆที่ผมไปเนี่ยผมก็ไม่ได้จะไปซื้ออะไรหรอกนะผมก็มาเน้นเดินเล่นกินข้าวตากแอร์ชิลๆไปใช่ไหมเสร็จปุ๊บพอผมกำลังจะกลับบ้านนะครับผมเดินผ่าน Phoenix Pop-Up Store ของศรีนครินทร์ถึงไม่มีอะไรจะซื้อนะแต่ก็เออไปเดินดูสักหน่อยนะชิลๆและก่อนที่จะไปลานจอดรถอันนี้นี่คือ peak มากผมเดินผ่านร้านนายอินก็ด้วยความที่ว่าเออนิยายมุมมองน่าอ่านพระเจ้านะครับไอเราก็มีครบทุกเล่มแล้วใช่ไหมก็คิดว่าคงไม่ได้ไปเดินดูร้านนายอินแล้วแหละเพราะว่ายาร์กช็อปก็ไปมาแล้วฟีนิกซ์ก็ไปมาแล้วสุดท้ายทุกคนเออไหนๆมาแล้วใช่ไหมก็เออขอลองเข้าไปดูสักหน่อยนะครับอยากจะรู้ว่าเออมันจะมีนิยายมุมมองน่าอ่านพระเจ้าแบบเออพิมพ์หนึ่งกี่เล่มแล้วหนังสือเยอะไหมมีเล่มอะไรบ้างเท่าไหร่ประมาณนี้ใช่ไหมผมก็เลยเออขอแวบเข้าไปดูสักแป๊บหนึ่งแล้วผมก็ลองเดินหาดูนะทุกคนสรุปทุกคนเชื่อไหมว่าผมเจออะไรนี่อันนี้เลยนี่ทุกคนเฮ้ยเป็นไปได้ไงเนี่ยเล่มหนึ่งพิมพ์หนึ่งแบบมีของแถมข้างในสองร้อยเก้าสิบห้าบาทนี่เห็นไหม สองเก้าห้า ตอนผมเจอนี่คือผมแบบเฮ้ย จริงปะเนี่ย ตอนนั้นเนี่ยผมหยิบขึ้นมาเตรียมสแกนเดินไปจ่ายตังค์หน้าเคาน์เตอร์เลยนะ ทุกคนเข้าใจ feel ผมไหม ผมเนี่ยไปตามหามา สิบสอง ร้าน ไม่เจอสักร้านนะครับ แล้วก็ไม่มีวี่แววด้วยว่าจะเจอนะ สรุปผมไปเจอร้านในอินสาขาซีคอนศรีนครินทร์เฉย แล้วดู ซึ่งมันก็มีแค่เล่มเดียวชุดเดียวด้วยนะอันนี้ แต่ว่าตรงนี้เนี่ยนี่มันจะมีแบบว่าซีลขาดนิดนึงนะตรงนี้ ซึ่งพอผมก็แบบเออลองเช็คสภาพตำหนิมุมต่างๆดูนะครับ มันก็ไม่มีตำหนินะทุกคนเนี่ย คือสภาพนี่คือสวยเลยนะครับ ยกเว้นแค่แบบเออตรงนี้ซีลขาดนิดนึงนี่ ส่วนตัวกล่องก็สภาพดีทุกคนเนี่ย อาจจะมีแบบว่ามีรอยยับนิดนึงบ้างนะเนี่ย อันนี้อ๋ออันนี้เป็นรอยพับปกตินะครับ เนี่ยมันจะมีแบบพวกรอยเล็กๆนะครับ แบบเป็นรอยกล่องแบบอาจจะโดนกระแทกมานิดหน่อย ในจังหวะแรกที่ผมเจอที่ร้านเนี่ยผมคิดในใจว่าเฮ้ย มันมีได้ไงวะ ไม่ใช่ว่ามันขาดตลาดหรือมันหมดไปแล้วเหรอ คือถ้าตอนนั้นเนี่ยมันมีสักแบบ สองสาม ชุดนะ ผมเหมาหมดเลยนะเอาจริง เอามาแบบขายต่อเนี่ยโอ้โห ผมกำไรยับเลย มันมาจากไหนนะครับ แบบเออมันเหลือค้างในสต็อกของร้านสาขานี้หรอ หรือว่าเออมันมาจากไหนเนี่ยผมก็สงสัยเหมือนกัน ก็เดี๋ยวคลิปนี้เนี่ยผมจะมาแกะไอ้เจ้านี่ให้ดูนะครับ ว่าข้างในเนี่ยมันจะมีอะไรบ้างนะครับ กับเล่มแรที่แบบมีของแถมสุดพิเศษอยู่ในนี้ ส่วนเล่มหนึ่งที่ผมมีอยู่แล้วนะครับ ที่เป็นพิมพ์ครั้งที่สองเนี่ย ผมก็กะว่าจะไปขายในกลุ่มนะทุกคน ก็เอาแบบขายราคาแบบโละๆเลยถูกๆ โอเค ถ้างั้นเดี๋ยวผมเนี่ยจะเริ่มแกะเจ้าตัวนี้ดีกว่า เพราะผมก็อยากรู้แล้วว่าข้างในเนี่ยมันจะมีอะไรบ้างนะครับ เป็นยังไงบ้าง อ่า มาแกะแบบง่ายๆนะ เพราะมันซีลขาดอยู่แล้ว โอเค ส่วนข้างในนะครับนี่ มาดูของข้างในก่อนว่าเล่มหนึ่งพิมพ์หนึ่งเนี่ยมันจะมีของแถมอะไรนะครับ อ่า ก็จะเป็นที่คั่นหนังสือลายหน้าปก แล้วก็นี่การ์ดตัวละครนะครับ ซึ่งทุกเล่มเนี่ยจะมีการ์ดหนึ่งใบนะ แล้วก็โปสการ์ดสามใบ เป็นไง เฟี้ยวไหม เท่จัดเลยนะ หลักๆที่ผมอยากได้เนี่ยนี่คืออันนี้ การ์ดตัวละครแล้วก็โปสการ์ดสามใบนะครับ แล้วก็พระเอกของเล่มหนึ่งก็คือ กล่องปริศนา ข้างในถ้าผมจำไม่ผิดเนี่ย น่าจะเป็นพวกแบบแฟ้มใส่การ์ดใส่โปสการ์ดอะไรหรือเปล่า อันนี้ไม่แน่ใจนะ ผมจำไม่ได้ อ๋อ เปิดตรงนี้ โห เราก็หาตั้งนาน อ่า เป็นอะไรเนี่ย มันคือ มันคืออะไร โอ้ แค่นี้เองเหรอ โอ้ ไอเราก็นึกว่ามีอะไรเยอะนะครับ มันคือนี่ที่ใส่การ์ดตัวละครนะ อัลบั้ม book นะ ใส่การ์ด character เอ้า ข้างในมีกระดาษด้วย อ๋อ เป็นกระดาษปกตินะฮะ อ๋อ ผมก็นึกว่าแบบมันมีอะไรเยอะกว่านี้นะ ก็คือมีแค่แบบตัว เนี่ย ไว้ใส่โปสการ์ด เอ้ย ไม่ใช่ดิ ไว้ใส่ character card นะครับ เออ ใช่ จริงๆมันก็เป็นแค่ของแถมนะ เออ ผมจะเอาอะไรมาก เพราะว่าราคาหนังสือเนี่ยก็ขายราคาปกนะทุกคน ผมไม่ได้ซื้อราคาปกด้วย ราคาปกมัน สองเก้าห้า ใช่ไหม ผมซื้อมาในราคา สองร้อยหกสิบ กว่าบาทนะครับ เพราะว่ามันมีส่วนลดของร้านนายอินอยู่นะ ก็ถือว่ามีไว้ก็เท่ดีทุกคนนะ นี่เดี๋ยวผมลองเอาการ์ดตัวละครมาใส่ดีกว่า นี่ไง ใช่เลย เอาไว้ใส่การ์ด character นะครับ อ่า นี่ครับผม มันก็จะเป็นประมาณนี้นะ ซึ่งผมก็เก็บครบพิมพ์หนึ่งหมดทุกเล่ม ก็จะได้การ์ดตัวละครเนี่ยทุกใบ เนี่ยก็เก็บสะสมไปเรื่อยๆครับ ยาวๆ จนกว่าจะถึงเล่มจบคือเล่ม ยี่สิบสาม ก็ถือว่าคุ้มนะสำหรับการที่ผมเนี่ยไปเจอในวันนี้นะทุกคน อย่างน้อยผมก็ไม่ต้องไปเสียตังค์ซื้อ resale นะครับนะ หลักพัน ไหนเดี๋ยวผมขอเอา เล่มสองเล่มสามมาใส่ด้วย โอเค รู้แล้ว อันนี้มันมีทั้งหมด สิบสอง แผ่นนะ แสดงว่าผมเนี่ยต้องใส่หน้าหลัง คลิปนี้ก็ไม่ได้มีอะไรเยอะครับทุกคนนะ ผมก็ไปเจอมานะครับ เหตุการณ์วันนี้ผมก็เลยเอามาถ่ายคลิปให้ดูเลยแล้วกันนะครับ ถือว่าเป็นการอัปเดตไปเลย ก็ถ้าสมมติว่าวันไหนที่ผมอ่านจบครบทุกเล่มเนี่ย แล้วก็ผมสะสมครบทั้ง ยี่สิบสี่ แบบ เอ้ย ยี่สิบสาม ดิ ยี่สิบสาม ใบนะครับ เดี๋ยวผมจะมาอัปเดตให้ดูอีกทีแล้วกันนะครับทุกคน คลิปนี้ก็จะเป็นประมาณนี้ครับผม ไม่มีอะไรมากนะ ถือว่ามานั่งอัปเดตพูดคุยกันนะครับ คลิปนี้ชิลๆกันไป ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ กด Subscribe แล้วก็ฝากติดตามคลิปต่อๆไปด้วยนะครับผม ส่วนใครที่ไม่ชอบคลิปนี้นะครับ ก็ ก็ฝากกดไลค์เหมือนกันครับ Very good โอเค แล้วไว้เจอกันคลิปหน้าครับทุกคน แม่พอได้มาครบแล้วมันรู้สึกฟินดีจริงๆเลยนะ โปสการ์ดเล่มหนึ่งเดี๋ยวเก็บใส่แฟ้มนี้ก่อน อยากให้มันมีแบบแฟ้มใส่โปสการ์ดด้วยเนอะ น่าจะสวยน่าดูนะครับ ของแถมมีแค่นี้ผมก็ happy แล้ว เดี๋ยวนี้ก็เก็บใส่แฟ้มก่อน โปสการ์ดเขาทำสวยนะทุกคนเนี่ย ปึ๊บ เก็บใส่เข้าไป ใครที่ยังไม่รู้จักเรื่องนี้หรือว่าอยากลองอ่านนะครับ ลองไปอ่านในเว็บตูนได้นะทุกคน อ่านฟรีนะ ผมบอกเลยว่าโคตรสนุกนะครับ ในเว็บตูนเนี่ยก็สนุกนะทุกคน ผมอ่านไปแล้ว แต่ว่าความละเอียดเนี่ยอาจจะไม่เท่านิยายนะ นิยายเนี่ยจะมีแบบเออบางฉากที่แบบมีความละเอียดเยอะนะครับ แบบอธิบายได้เยอะกว่า ส่วนของในเว็บตูนเนี่ยอ่านแล้วสนุกเหมือนกัน แต่ว่าบางฉากอาจจะโดนตัดข้ามไปนะ เออ ด้วยความที่เป็นเว็บตูนด้วยแหละ ส่วนอันนี้ก็เล่มสาม โอเค สวยงาม ก็ยาวๆครับเรื่องนี้ผมอ่านทุกวัน โอเค จบคลิป นะ ยังไม่ปิดคลิปอีก ลีลาจริงๆนะฮะ หมายถึงใคร ผมเนี่ยแหละลีลา